สวัสดีครับ ผม Visut นะครับ จากบริษัท อี เอ็น คิว นะครับ เดี๋ยวขอเล่าพื้นฐานหน่อยนะครับ บริษัท อี เอ็น คิว เนี่ย เราทำโซลาร์เซลล์ เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาแปลงไฟแล้วขายให้กับรัฐบาลนะ ครับ ซึ่งการจะเริ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็มาจากรัฐบาลนะครับ รัฐบาลเป็นคนออกประกาศเองว่ามีโครงการให้เอกชนเนี่ยทำไฟฟ้าขนาดเล็กขายนะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยจะส่งเสริมค่าค่าลงทุนให้ อย่างในงานโซลาร์เซลล์เนี่ยมันง่ายมากไม่มีอะไรครับ เราเอาแผ่นมาตั้งรับแดด แล้วก็แปลงไฟเนี่ยขึ้นสู่เสาแรงสูงเลย
แบบข้างหลังนี่ป่ะคะ
ครับอ่าใช่อย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะครับเนี่ยฮะแล้วรัฐบาลก็จะออกค่าลงทุนให้เรา ซึ่งเขาเรียกว่า adder ทุกวันนี้เราจ่ายค่าไฟฟ้าให้กับรัฐบาลอาจจะอยู่ละสามบาท แต่เราขายไฟให้กับหลวงเนี่ยแปดบาท ข้อดีคือว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องลงทุนนะฮะ คือผมทำไฟฟ้าขายเนี่ยผมก็ไปหาทรัพยากรมา หาที่ดินหาโซลาร์เซลล์หาหาคนมาทำเราก็ขายไฟให้กับรัฐบาล ซึ่งประเทศไทยเนี่ยข้อดีคือแดดมันแรงมากครับ คือทั้งโลกเนี่ยนะครับเขาเฉลี่ยค่าไฟฟ้าเนี่ยความความแรงของของไฟฟ้านะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ต่อตารางเมตร ประเทศไทยเนี่ยถึง หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรเลย ที่ผมทำอยู่ลพบุรีเนี่ยบางวันนะครับวัดได้ถึงพันพันกว่าตารางพันกว่าวัตต์ต่อตารางเมตร ซึ่งสูงมาก เหตุผลที่ตั้งที่ลบที่ลพบุรี เพราะว่าค่าเฉลี่ยของของความเข้มต่อปีที่ลพบุรีเนี่ยดีที่สุดในประเทศไทย โซลาร์เซลล์เนี่ยไปตั้งแต่ละที่เนี่ยมันก็จะให้ค่าค่าไฟไม่เหมือนกัน แต่ค่าเฉลี่ยในประเทศไทยเนี่ยเหมาะมากครับ เพราะว่าแสงแดดเราไม่ได้ซื้อ เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยาก มลภาวะก็ไม่ก็ไม่มีนะไม่มี ทีนี้ปัญหาคือของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันลงทุนสูง ลงทุนสูง รัฐบาลเนี่ยยอมเคาะกระเป๋าเพิ่มค่าไฟฟ้าให้หน่วยละแปดบาทนะฮะมาซื้อ แต่ว่าเขา support เราสิบปีนะครับ หลังจากสิบปีเนี่ยก็ซื้อเท่าปกติ ซึ่งคนที่ลงทุนโซลาร์เซลล์ไปแล้วเนี่ยมันจะคืนทุนปีที่เจ็ดประมาณปีที่เจ็ดอีกสามปีกำไร แล้วอีกที่เหลือต่อไปก็คือกำไรตลอดนะฮะซึ่งพอ weight เป็นเป็นผลตอบแทนเนี่ยผมว่ามันก็ดีกว่าเอาเงินฝากแบงค์นะ
พี่ Visut คะถ้าเกิดว่าอย่างบ้านของพี่อนุสรณ์จะทำโซลาร์เซลล์แบบนี้เนี่ยมันยากไหมคะ
จริงๆไม่ยากเลยครับ แต่ไม่มีคนไปให้ความรู้ อยากจะทำปุ๊บแต่ไปซื้อแผงที่ไหนวะ <laughs> ไม่รู้ไปซื้อที่ไหนนะฮะ
พลังงานจังหวัดไม่ไม่มีข้อมูลตัวนี้ค่ะ
มีข้อมูลต้องไปหาเองไงไปเดินไปถามอาจจะงงๆว่าไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อที่ไหนนะคือจริงๆมันต้องส่งเสริมจริงๆนะต้องส่งเสริมจริงๆผมว่าไม่ยาก ยิ่งติดกับบ้านเนี่ยเราก็เอาไฟต่อเขาใช้ได้โดยตรงเลย อุปกรณ์อื่นไม่มีนะฮะคือมันก็ทำให้ค่าไฟฟ้ามันถูกลงนะครับเพราะเราไม่ได้ทำขาย
ถ้าเกิดอย่างที่พี่ Visut ให้ข้อมูลเนี่ยก็หมายความว่ามันไม่ใช่ ภาพรวมจริงๆมันควรที่จะมาจากรัฐในการวางแผน การที่การที่จะส่งเสริมเพื่อที่จะให้เกิดพลังงานทดแทนในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้จริงๆ
คือจริงๆก็ต้องช่วยกันนะทุกคนต้องช่วยกันคือไปรอรัฐบาลอย่างเดียวรัฐบาลปัญหาก็เยอะไปหมดนะอันนี้อาจจะไม่มองเลยก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องช่วยกัน เนี่ยอย่างพี่ๆทุกคนที่ลุยมันเนี่ยก็ทำจากจิตสำนึกเองที่ อยากจะทำถูกไหมฮะ